สวัสดีจ้า ดวงรายสัปดาห์คนวันเสาร์นะคะ มันจะมีในเรื่องของอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงสัปดาห์นี้ ติดตามรับชมค่ะ วันเสาร์ 17 ถึง 24 กรกฎาคม 4 ถ้วย 7 เหรียญ แล้วก็อัศวินขี่ม้า สัญลักษณ์ของไพ่ 6 ดาบ จริงๆความหมายส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่มันจะมีเรื่องของความหงุดหงิด ความไม่พอใจ <laughs> นั่นหมายความว่าอะไรคะ 1 หวังเยอะหวังสูง 2 เรื่องเยอะเลือกมาก การที่เรามีสิทธิ์เลือกเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่บางครั้งการที่เราเรื่องเยอะเรื่องมากเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเค เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้เราหงุดหงิด การงานมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีข้อเสนอดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่เรานั่งกอดอกพิจารณา ไม่เอา ไม่ชอบ ไม่ตอบโจทย์ ไม่โอเค ความรู้สึกก็คือที่ได้ยังไม่ดี ที่ดียังไม่ได้ คิดเยอะ คิดมาก หงุดหงิด อารมณ์เสีย ไม่พอใจ แต่จริงๆแล้วว่าหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนนะ ทำไมถึงต้องรีบตัดสินใจว่ามันยังไม่ดีล่ะ ทำไมเราถึงมองโอกาสนี้ว่ามันไม่โอเคล่ะ ลองปรับความคิดและทัศนคติตัวเองดูนะ ถ้าเราเป็นคนเก่งอยู่ที่ไหนก็ได้ ทำอะไรก็สำเร็จ การพิสูจน์ตัวตนจนเป็นที่ยอมรับเนี่ย ไพ่แม่ทัพเนี่ยใส่ชุดคลุมสีแดงเนี่ย แต่ก็แล้วแต่จะพิจารณานะจ๊ะ มีสิทธิ์เลือกก็เลือกไป แต่ถ้าเราไม่รู้จักพอหรือเราหวังเยอะหวังสูงสุดท้ายเราเองก็จะไม่มีความสุข งานดีโอกาสดีข้อเสนอดี แต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือความรู้สึกที่ไม่พึงพอใจ การเงินก็เหมือนกัน การลงทุนก็เหมือนกัน จริงๆอ่ะไพ่ที่เกี่ยวกับเจ้าของธุรกิจกิจการหรือการลงทุนน่ะก็ยังมองว่าดีอยู่นะ ตัวเลือกหลากหลาย มีช่องทางในการทำมาหากินลงทุนขยับขยาย แต่เหมือนเรายังจมปลัก ยังคิดแค่เรื่องของการขาดทุนเงินก้อนนั้นที่เสียไป เฮ้ย ไม่ต้องเสียใจนะ โดนหลอกโดนโกงลงทุนแล้วเจ๊งไม่คืนทุนสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ย อยู่กับปัจจุบันก่อน ถ้าเราย้อนกลับเวลาไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อยู่กับปัจจุบันโอกาสมีข้อเสนอมี แล้วอะไรอะไรจะดีขึ้น แล้วบทเรียนจากครั้งก่อนๆ อันนี้จะเตือนเรื่องของการลงทุน ใครที่ลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่ หยุดนะ มันได้ไม่คุ้มเสีย แล้วยิ่งเราเป็นคนที่หวังเยอะอ่ะ ต้องได้เท่านั้นเท่านี้ ต้องคืนทุน ต้องรวยเร็ว ต้องอะไรเงี้ย หยุด การลงทุนช่วงนี้เอาไว้ก่อนแล้วการเงินช่วงนี้จะตกหล่นสูญหาย กระเป๋าตังค์มือถืออย่าวางไปเรื่อยเปื่อย มันจะตกหล่นสูญหาย มันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของมีค่า ต้องระวัง โชคลาภมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่พอใจอีกแหละ ถูก2ตัว ถูก3ตัว อยากได้มากกว่านี้ อยากอะไรเงี้ย ความสุขจำไว้นะคะ คนวันเสาร์อาจารย์สอนทุกอาทิตย์ สอนทุกคนอาจารย์เนี่ยมันรับบทสอนเก่ง ใครโทรมาก็โดนฉันด่าบ้างอะไรบ้างนะ สอนเก่งฉันน่ะ คือ ความพอใจ ความสุขคือความพอใจนะ ถ้าเราไม่พอใจอะไรสุดท้ายเราก็ไม่มีความสุข ความรักก็เหมือนกัน ถ้าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ โอ้โห น่ารำคาญเลยนะ แบบนี้ มันเหมือนเราอะเป็นคนที่คาดหวังอะ เธอต้องปรับปรุง เธอต้องเปลี่ยนแปลง เธอต้องคิดได้ เธอต้องคิดได้ เธอต้องรู้ เธอต้องจำได้ มันเกิดความคาดหวัง คนคนหนึ่งต้องมารองรับอารมณ์เราอะว่าเขาต้องได้ดั่งใจเราอะไรเงี้ย ไม่พอใจก็สีหน้าแววตาอารมณ์เหวี่ยงชักสีหน้ากอดอก ไม่เอา มันจะอยู่กันไม่ยืดนะ วันไหนที่เราคิดจะรักใครจริงๆอะสันดานไม่ดีของเขาเรารับได้หรือเปล่า อย่ามองแต่ข้อดีนะ รักข้อเสียของกันและกัน มันจะอยู่ได้นาน เราไม่ต้องไปคาดหวังนะ ว่าเขาจะต้องเปลี่ยน ถ้าคุณคิดว่าเขารักคุณ เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงนู่นนี่ แสดงว่าคุณเห็นแก่ตัว อันนี้อาจารย์พูดตรงๆ สำหรับคนโสด มีสิทธิ์เลือกก็เลือกไป แต่ไม่ต้องรีบ ไม่ได้มีใครบังคับว่าจะต้องตัดสินใจวันนี้พรุ่งนี้ ย้ำหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนวันนี้เราอาจจะไม่ชอบขี้หน้าเขา แต่วันเวลาอาจจะทำให้เขาทำดีกับเราแล้วเรายอมรับในความดีของเขาก็ได้ คนที่มันเข้ามามันอาจจะไม่ตอบโจทย์สักคน ก็ลองให้ทุกคนน่ะพิสูจน์ตัวเองก่อนสิ เดี๋ยวค่อยเลือกนะจ๊ะ เสริมดวงโชคลาภนิดนึง 3 พระอรหันต์บันดาลโชคลาภ พระอุปคุต พระศิวลี พระสังกัจจาย ความหมายของไพ่แบบนี้ต้องเสริมดวงนะ เพราะมันมีดวงเรื่องเงินจะหายด้วยนะ ทุนจะจมอีก ต้องมีนะคะ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย 3 องค์นะ คุ้ม 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง เน้นเงินทองเน้นโชคลาภค่ะ ดีมากๆ ดีจริงๆ เสิร์ช Google ดูก็ได้พระศิวลีคือใครนะ ช่วยได้จริงไหม แล้วแต่วิจารณญาณ แต่บอกเลยว่าปังสำคัญนะ ความมูเตรู ความเสริมเนี่ยควรต้องมี ช่วงนี้ทำบุญบริจาคทานนิดนึงก็แล้วกัน เพราะดวงเกี่ยวกับการเงินจะไม่ค่อยดี ทำบุญกับขอทาน ทำบุญกับสถานสงเคราะห์เสริมดวงสุขภาพระวังอารมณ์หงุดหงิดไบโพล่า ช่วงนี้อารมณ์จะไม่ค่อยดี ใครอยากดูดวงด้วยไพ่ยิปซี 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท โทรคุย 20 นาทีเริ่มต้น 349 บาท สนใจแบบไหนทักแชทมาได้ ช่วงนี้ใครยังไม่ได้วางแผนการเงิน อยากจะปรึกษาเรื่องของการทำประกันออมทรัพย์ ประกันชีวิต มรดก หรือว่าลดหย่อนภาษี ยินดีให้บริการนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ